ສະບາຍດີ ດຽວກ່ອນ <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดี FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສຽງອັນ ນີ້
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
ແຫບໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຫວັດ
แม่นะ กินเบียร์หน่อย
<laughs> กินเบียร์หน่อยว่าซั่น มื้อนี้ตามคำขอ FC เนาะ FC บอกว่า อยากเห็นคลิปอยู่แม่น้ำเซหลายๆเนาะ มักสไตล์นี้เนาะ ที่บ่าวสุขไปกินหอยตอนน่ะ แต่มื้อนี้บ่าวสุขสิพาพี่น้องไปตีมองเนาะ ไปตีกับหมู่ กับบ่าวตุ้ย
สบายดี
แล้วก็บ่าวคำสิงเนาะ สามคนเนาะ
สบีไล
พ่อแม่พี่น้อง
สบายลีพ่อแม่พี่น้อง
ซึ่งการตีมองก็คือ
และ FC เบิดทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกบ่จื้อเนาะ พี่น้อง
<coughs> บ่เตือนว่ะ ซึ่งการตีมองก็คือการไปกางมองแล้วก็ใส่ไม้ฟาดน้ำพี่น้อง ให้ปลามันตื่นแล้วมันก็จะมาถืกมองเฮาเนาะ
ลบมายังสมองกูช่วงผม
ประมาณนั้นพี่น้อง กางมองไว้แล้วก็ใส่ไม้อันนี้นี่ ฟาดปุ๊บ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 แล้วมันก็จะมีเหล็กทางกันตึกแตกตึกแตกเนาะ
ช่วงผมหัวคักอยู่วะ
แล้วปลามันก็จะตื่น
ถามนมคือเก่าพี่น้อง
ย่านดำบ่ฮะ แต่เสือแค่ยาวย่านดำ <laughs> อันขี่รถจักรก็ใส่เสื้อแขนสั้น
ไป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 
ช่วงผมหัวคักอยู่วะ
คักคัก
เอาท่านี้เลยบ่วะ
หล่อหล่อหล่อ เอาท่าใด
เดี๋ยวกูตีเองก็
กูจะไปทางกลาง เออ กูจะไปทางกลางเด้อ
ไอ้ยังไปขึ้นกูกลางเองมาจักยัง
โอ้แหงคือเอือยนั่ง
ให้กูจะพายทางกลาง พายไปจังไดแน่นี่พายแบบตีมองแบบอันน่ะแบบบ้านแฮบ่
บ่จักก็อยู่
เฮ้ยบ่ต้องปากบ่ต้องเว้า
โอ้โอเค คนบ่เคยหากินเถอะตุ้ย
ไปต้ยไปท่าไรเดือกลูก
เลือกเลือกบ่ตุ้ยเลือก เออ
เดี๋ยวกูพาเองนะแถวนี้
กูว่าบ่โซะเด้อพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้ว่าหยังก็บ่เป็นหยังเด้อเอาวิวซะพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่า <laughs> FC บอกว่ามัก
เพื่อใช่ไหมเงาะเลยนั่งยี่ยัง
จะงอนบ่งอนได้เลยแข้งกบบ่ทำกัน โอ้ยคืออี
คือเกิน <laughs> สิตกคืออะสับ
สามสหายคือ
สารสหายเนาะไปหาปลาเนาะพี่น้องเนาะคักเกิน
แบบหากระปอมอะไรพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศเนาะ
มึงชูคือบ่
ตีท่าผมยัง
อะไร
เดี๋ยวไปเจอกันตอนสิกลางมองแล้วก็ตีเด้อเช้ามันหายแล้ว ตอนนี้เฮาก็ฮอดหม่องสิตีแล้วเนาะพี่น้อง
เอาออกอีกคนดี
เลือกเอาเนาะว่าหม่องใดมันสิมานหรือบ่มาน
มันก็บ่ถือเบื้องกูอะ
อ่ะบักอันนี้น้ำจังไดสตึกเบื้อง
ก็นั่งขึ้นนะ
มันบ่ถือเบื้องกู
อย่าฝ่าไฟไปไว้ที่ตัวอี
มึงกับเขาโพดเลย
บักนี่ มันสิของเลยนี่ ออกอีก มันสิมีปลาอยู่บ่ เบิ่งคนพายไหม โอ้บักนี่ พายดีๆนะโต้ย
นี่ได้นี่ได้
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เอาเด้อ
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ ห้าจิกลางประมาณจังซี่เนาะพี่น้องกลางจืบแต่ให้มันโค้งจังซี่โค้งตามแคมฝั่ง เดี๋ยวเราก็จะใส่ไม้ฟาดน้ำแล้วก็
บ่ได้
มันสิดังจังซี่ อยู่พื้นน้ำฮะ เวลาเราหมดมันก็สิดังแต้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 ง มันก็จะไป
เอาลงในตี้ฮะ
รบกวนประสาทของปลาเนาะ
โอ้ มันจะเถอะ
เห็นปลามันตื่นเต้นเนาะมันก็ ลอย
อย่าพาไปชื่อเจี้ยวออกมาผีที่มอนี่
ปบเตอปบเติน ออกไปนอกตัวเอ
เปล่าอีภาพ
มันสิงมันแห่งลูกอันนี้ได้นี่ ลูกคนหาปลา เสี้ยนหาปลา หมอปลา มันเป็นลูกหมอปลาวะ <laughs>
มันไม่ใช่มากองกันอยู่ผิดเลย
ตีนี่มันบ่ออก
แต่เขาสิฮักบ่แม่นหมอปลาเขาก็ฮัก <laughs> ตัวบักนี่ เรือมันสิหลม มันสิหลม
โย
มองนี่ที่มากองกันอยู่
เอา
ไอ้ นี่แหละเขาเอิ้นหม้อขนาดสองชั้น
นี่แหละเอิ้นหมอเอาออกอีกตัวเอ มันต่ำโพดเดี๋ยวนี้
เออมันเกาะมันเกาะ สภาพ
สิงมองพอมันขาดได้แล้วหายแล้วนี่ เออ <laughs> เราหาเองได้ <laughs> มองสารเองแล้วมองบ่ได้ซื้อตัวเอมันก็ค่อยๆในตี้
อ้าวติ
บักนี่
พายเขาลึกแล้วว่าซั่นเนาะ
นะ มองพ่อมันขาดเฮ็ดจะได้แล้วหาเองได้
เอาลงในที่ปลดในหันมันมีไหม
น้อยเลย เดี๋ยวจะว่า
<laughs> เอา
พ่อแม่
เดี๋ยวเกิดจะได้ซะเอา กูก็ซอยมันอยู่นี่ กวักเอาอีกด้วย พอออกฟังออกว่างๆมันถึงฝั่งมันถึงดินอยู่วะ
นี่แหละนี่แหละไปชื่อนี่
เอาซื้อนี่แหละเอา ตามความหมักสิงว่าซะ ถ้าตีทางไหนก่อนทางนอกหรือทางไหน
ยังไปตีทั้งนอกออก
ตีเบื้องนี่บ่
เอาทีไหน
เป็นบ้า
ตีในบ่ โอ้ตีในให้มันตีออกมาเนาะให้มันลอยออกมาเนาะ
ตี มอนี่ก็ได้แห้งเก่งเฮ้ย
โอเคพี่น้อง แต่ก็เจอกันตอนตีเด้อพี่น้องเด้อ
ตีนอกก็ซ้ำบ่ใส่หม้อแล้วเอาไปพูโลดนอกมันชุดเลยนี่
เอา
ชุดได้เลยโค้งเขาเลยนี่
มาห้า
พิษกันตลอดทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็มองสุดแล้วเนาะ
โอ้รักอะไร
ตอนสุดเฮาก็สิโค้งเขาประมาณนี้เนาะ เห็นเป็นแบบ
เอาอีก
โค้งบ่ให้ลัดปลาหน่อยนะ
บ่ให้ลาดว่า
<laughs> ให้ลัดปลาไว้
พ่อแหละ
พอแล้วพอแล้วสิง แต่เฮาจะไปตีทางในเนาะให้ปลามันแล่นออกมาเนาะปลาแล่น <laughs> ปลามันลอยออกมานอกนะท่านผู้ชม ไปจัดการเลย
โอ้ผมจัดการจะพูดได้มั้ย
เอาไหมเอาไหม
นี่แหละยังกตีกันมาคือนี่
มันฟังโพดกูว่านี่ เอาเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันมาสิได้จักโต
โอ้ตายแล้วผู้พ่ายเหี้ยแล้วเอาใจ
เอาเบิ่งวิธีตีของบ่าวคำสิงเนาะ เอาเด้อ เอาเด้อสิคืออยู่บ่
ผู้พ่ายเหี้ยกัน
เออกูอยากตกดาวอยู่
เฮ้ยเขาฟาดติดตัวแล้วก็จังซักลง
โอ้ย
บะ
เอาถึงมาท่านหออด
หอดแล้วเอาเลยรถนี่ เอาอะไรไหมล่ะ
นี่
จังซี่บ่ จังซี่เอากันสิ
จังซี่แหละ
ซักลงไปทั้งนุ่มมันก็จะดังแตงแตงแตงเนาะอยู่ในน้ำพอเลยพี่น้อง เสียงอยู่ในน้ำ
พาย
เอาเลยเขาสิลองเอาโกโปรลง
ว่าคือกูว่ากูแล้ว
ลงมา
เออ
เรื่องเสีย
ได้ยินอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง จากน้ำมันเข่าลำโพงมันอันนี้มัน เสียงในน้ำมึงอย่าได้ยินอยู่บ่เด้อ เอาเข่าอีกตัว เอาเข่าตำพังเดี๋ยวนะ โอ้เป็นตาละอยู่ได้เบิ่งโคตรนี่
บ่ได้ตี10 ปี
<laughs>
โอ้เฮ้ยมันสิฆ่านี่ได้นี่โอ้ย ลืมไปนี่เสือกเพียก
มันก็ตัวนี้แต่มอนี่
เอาโดดนะ เออทางหัวกู
กูอยากตัวนี้นะคือกูนี่ บายแม็กอันนี้
เออ กูว่าอยู่มึงฟาดแบบตามันนะสิง เอาเบิ้งยังไง
ตามแนวไร
เออหันแหละเออ
เนี่ยอะไร
เช้าเพื่อนนี่อยู่
โอ้ยอย่าเป็นบ่คือเอ้ยโอ้ อะกูว่าหนามึงซาเนี่ยนี่ หาเบิ่งตอนตีสุดซะทางว่าหอดพี่แล้วพี่น้อง โต้ย สิเปลี่ยนให้บักเต้ยทางเนาะพี่น้องเนาะ เต้ยมันนะมันทางเป็นนั่นนะ
ว่าชุกกว่าห้าเลย ตัวนึง
โอ้ยบ่คือแล้วบ่คือแล้วบ่คือแล้วเอาเขาพี่เขาได้ฟังพี่มันสิถึกเนาะ
เออเอาวะ
อย่าเป็นบ่คือบักเต้ย จังแง่งๆเออไปอีกผมไปอยู่หัวเหือผู้ตี ตุ้ย ไปอยู่หัวเหือ เออ
อยากจะบอกอ่ะ
คนละวุ่นเกินพี่น้องเอ้ย พลาดแง่งๆแบบตามหะนะ เออไปอยู่หัวเหือพูน <laughs> คนท้าเหือพี่น้องเอ้ยคอยจริงเลยเหือฮะ
จับมานะจับขังจับดี
โอ้บ่ฟาดเดี๋ยวกูพาบ่ไหลปลาจักตัวมะ
เออไรอยู่หรอกมันตีงปันนี่เพื่อน
มันก็ตีมันมวย
เพื่อน
เดี๋ยวมันคือแน่ โอ้ โอ้ยมันซับแขวกูได้ดิ เออไอ้สัตว์โอ้ย
เข้าไปเข้าไปทางมาแต่นอกดิ
เป็นบ้าอะ ตัวมึงเอาทางนี่มันลงตี
โอ้ยไม้มันสิหักเลย
เออก็พลาดจังสั้นแหละพลาดแต่ก็เอาทางนี้ลงซักป่ะนี่ เอาทางเออหัวกูแตกหัวกูแตกหัวกูแตก
โอ้ยารู้ใหญ่ยังไงอยู่
บอมึงฟาดแบบบางอย่างเห็นต้ยแล้วก็เอาซักลงซื่อๆ
โอ้
เออ
ซักเหนียวเนาะ
เออฟาดแบบบางอย่างนี่ โอ้ยมึงก็จับดีๆได้เป็นหยังแต่ก็เอาทางนี้ลง ฟาดแต่ก็เอาทางนี้ลงเปลี่ยนกันฮะเออ โอ้ ตัวเอ๋บอกคือเลย ห่าเงย
อะไรกันครับเนี่ย
ฟาดดีๆมึงจับแบบฟาดให้มันดีๆฮะ โอ้ เอามาเลยมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อมันจะเป็นจะไดเด้อ เป็นละเวงเกิน
สงสารเอาเพื่อบ่ทดลอง
เอาเหือเป็นเครื่องเหืออะไรนี่ โอ้ ไปเจอกันตอนที่ยามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่นี่บ่
เพี้ยนกูนะ เอามาพี่ไหมฮะ
โอ้ยช้าแต่กระแดกกูยังสิพายเหือกครับ
กูจะยามฮะมึง เอา
โอ้
โอ้ตุ้ย ตอนนี้เขาก็กำลังจะยามเนาะ
มึงสิก้อยไปยังสุกตัว
โอ้หมอนี่มันก็จะเห็นแจงเนาะสิ่ง
ข้ามเพื่อกว่ายังยามทิ้งมันข้ามเพื่อกว่า
ฟ้าวยามดีแหละฮึ แคบพี่น้องแคบ มันจะได้เอียว <laughs> คันพ่อได้ป้าก็เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้อง
บรรยากาศต้องยามแลง
ยามแดงจะได้ยามเพชร
แต่ต้องยามแลงพุ่นแหล้วมันจัง
โอ้โอ้ยหัวโปรตีนมึงบ่ฮะ <laughs> คือว่าปลา จะถืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย ห่อนกับพ่อห่อน
พยานบาทเดียวบ่เมื่อเลยอีกแล้วนี่
โอ้ต้องอีกแล้วเว้ยจักบาท
อย่างน้อยก็จัก2-3ตัวใครอยู่
เออ บ่ได้คลิปแล้วมันกันขึ้นเมื่อฮะ
ไก่กระป๋อมมันเอ้ย
ก้อยกระปอมบ่ เออก็ได้อยู่ อย่าพาอย่าพาเออ
เฮ้ยถือว่าปลาปิไก่
ถือเลยเนาะพี่น้องตัวหนึ่ง
เออถ้า
นี่เนาะพี่น้องเนาะปลาตัวแรกของเราเย้ เย้ดีใจเลยตีโหในตีโอ้สู มันกระโบม่วนแน่นอนเนี่ย เย้ได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
ตามเพื่อนที่
ตัวซาน้ำเพื่อนนะ
โอ้ยอย่าให้มันยับมาได้ แท้
มาว่าเนี้ย
ตัวมันตรงนี้อีกว่า ตัวนี้
มันต้องถือแหละเนาะ ปลาปีกไก่พี่น้องหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะท่านผู้ชม ปลาแสบแล้วนี่ น่าจะไปปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะ ถืออันนี้มันได้ไหมเนาะ ถือแบบว่ามัน
มัน
ถือหมูมัน แต่ว่ามันจะมีหมูมันนะพี่น้องกลุ่มเป็นกลุ่มนะ หนึ่งตัวแล้วนะท่านผู้ชม ยามมาจะสุดมองแล้ว
คือไพ่อะไรเฮ้ย
เอา ไปลอยเอามึง เจอกันตอนดึกซะพี่น้องเอ้ยย่านคลิปมันน่าเบื่อเนาะ ฮ่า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 บาทที่สองเขาเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เปลี่ยน ง่ายเลยปลาตัวเดียวเนาะ มาลองมองไม่มองที่มันเป็นผักน้อยหนึ่ง
ถึงเรื่องเอาอ่อน
ถึกเบื้องแล้ววะ อันที่กลางไปฝุ่นเนาะแล้วก็ลงไปฝุ่น
ไม่ถือไหมเนาะ
มันก็ เจอกันตอนยามซะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็น่าจะแบบเก่าแหละแบบที่เคยถ่าย กลางมองไป แล้วก็ที่ฟาด แล้วก็ที่ยาม แล้วก็เบิ่งกันว่าหมองได้มันสิถือหรือบ่ถือเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ถือไว้ถือไว้
ต่างกันแค่หมองถือหมองบ่ถือ
ปานมาขอ
งั้น เอาอีกนะ
ไปมาอีกที่เฮ้ย
ตัวนี้แบบถ้ามีเท่าเป็นบทเรียนเนาะผิดพลาดเป็นบทเรียนครับว่า แบบนี้ใส่แบบว่าจุบจับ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  โอ้สีมือเฮาเด้อพายเหือเนาะ <laughs> สีมือพายเหือ ตื่นเต้นในมืออื่นนี่
มันตื่นเต้น
<laughs> หวังดีจะได้อย่างนี้
นี่ยังไงเลย
พอดีงาม ห่างกับมันมีวิธีตีหลายแบบเนาะพี่น้องได้ปลา
เออได้เสือสองตัว
เนี่ยแต่เซียนเพิ่นสิฮู้เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้
ไป เพศ
ไป
ไปมึงบอกไป
มันสิมีตีขามฟากนำตีขามฟากก็ได้บ่สิง
มึงได้สองโต โอ้เป็นบ้า
บ่ได้บ่
สิไปตีจะได้ขามผ้าป้าอันสีแลนมันใส่หม้อมันก็ซ้ำกลางหม้อขามผ้ากันเฮ้ย
จักแล้วเฮาก็ถามนี่เด้ก็ถามจังมาถาม
มันบ่ได้
เสือกาแขกไปเนี่ย
ก็บ่ได้
ลาคอร์ดบ่
เออ
หมดไฟไปเลยดิ
ให้พี่น้องเจอกันตอนแล้วไปเลยไปเลย <coughs> สำหรับม่องที่เราใส่ตีก็เป็นม่องสองสันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยว
จักเส้นว่าสิง
มันมองสี่เส้นเอา
สี่เส้นกับจักเส้น
ก็ทำกัน
เอาให้ว่าสองสัน
มองหัวเดียวกันเอาหมอนี่หัวเดียวกันแล้วตัดครึ่ง
โอ้ ตัดเครื่องแต่ว่าม่องซ้ำกัน
เออ
แต่ว่ามีหน่อยใหญ่ฮะ
โอ้
ไป
โอ้ โอ้ ยาวขอไม่ติละ เฮาสิยามเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเฮาตีมาหลายบาทได้ อันนี้เนาะ ตัวยังเงียง หาง
มึงมาหายมึงหายมึงยังตีมึงกันถึก
เอาเป็นตะมานอยู่วะเนาะบาทที่สองฮะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ โอ้ นี่เสื้อกูนี่เนาะเสื้อกูนี่นะตุ้ย
ตัวใหญ่บันได
กูบอกมึงมา ตัวนี้ปลาเวียนไพ่เนาะ โอ้ขนาดตัวสำนีเนาะ
ตัวที่สอง
โอเคได้
ของตอนที่สอง
ว่าที่ถือทวีแต่กระเดียวเว้ย
บ่มันบ่ปานนั้นดอกคันมันถือจังซี่มันก็แสดงว่ามันก็ต้องถือ บ่บางตอนน้ำอีหันเฮาฟาดมันบ่แห้งปานใดเนาะพี่น้องเฮาฟาดบ่เป็น ມັນປາມັນກໍແບບບໍ່ຕື່ນ ຄັນມັນຕື່ນ มันก็
ตัวมันวนตัวแตกคือกันเพราะว่าเขาตีตัวเสือ เขาขามันเขาก่อน
อามัน อะไรกับตอนนั้นเนาะหยอกมาเนาะอยู่มันน้อยนะ โอ้เป็นยังเขียนแลนบุบาบบุบาบ
เห็นมาบอกอะไรมาบอกก็อยู่ว่า
เฮาสิเอามุมกล้องหลายๆเนาะเพราะว่ามันสิน่าเบื่อ นั่นน่ะคนพายเนาะ
เมื่อย เมื่อยอยู่ครับ
ยอมรับว่ามันหนักอยู่
ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยามจนเมื่อยเนาะบ่ได้พอโตได้ตัวเดียวที่ละบาท
นักเชียงนักเทกระโต
โอ้
อันนี้การตีมองก็เป็นการหากินแบบไวเนาะพี่น้องแบบว่าด่วนหั้นนะ ก็คือว่าอยากกินข้าวเพล บ่มีแนวกินเพลเฮาก็มากางแล้วก็ตี กางปุ๊บยามปั๊บหั้นนะพี่น้องแบบอันนี้ เปอร์เซ็นต์ได้มันก็สิประมาณนี้ล่ะคันถูกหม้องคุมปลามันลอยอยู่มันก็สิถูก ซึ่งมื้อนี้เฮาก็บ่หมานเนาะพี่น้องเอาบรรยากาศกันซะ ได้ปลาสองตัวเนาะ <laughs> เอากะตี2บาทเฮาก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย คันเป็นการกางมองไว้ใส่มองหั่น มันก็จะถือกว่าเนาะ เปอร์เซ็นต์ถือมันก็จะหลาย ป้านิ้วตีนกูมันผุเฮ้ยมันหลอกขา
เอาชุกทิ้งเอาจัดการ
ยังอีหละเฮ้ยกูพากนะเจ้
ไปพี่น้องเจอกันอยู่บ้านเด้อ บ่าวสุกสิพายเรือเมื่อ
เอาชุกไฟเมื่อพวกเรา
ไปพายเมื่อพายเมื่อ โอ้ โอ้ควัดแน่ควัดแน่โอ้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 มึงเบิ่งคนสานี่ดิโอ้โอ้โอ้
เมื่ออยากกินข้าว
โอ้อยากกินข้าวเมื่อพี่น้อง สารเมื่อเว้ย โอ้สารเมื่อเว้ยโอ้โอ้โอ้
มึงเหย่าใส่บ่จ้าผม
บ่มีคนเหี่ยวติตัวมึงเหี่ยวบ่
บ่
แต่ว่ามีคนเหี่ยว
กูนี่
ก็ย่างแล้วก็ถือมันคือเก่า ไปอาบน้ำเทกันพี่น้องวันนี้เฮา บ่ได้ปลาเฮาได้ปลาสองตัวเลย เอาเมื่อให้เอื้อยปิ้งกินซะ ปลาคารับ คารับแม่ม่าน โย่ โย่ แม่น้ำเทครับพี่น้องบ่มีปิงเด้อหลายคนถามว่ามีปิงอยู่ว่าบ่มี โย่เอ้ย เออ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้ ข้าพเจ้าว่าเมื่อยย้อนหยังข้าพเจ้าเมื่อยย้อนฟ้าดำเหือเด้อพี่น้องเอ้ย บักอ้วนนี่มันแง่งอันนี้หลาย หาเกียรติเกิน โย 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 และตรงนี้ก็คือหม่องที่เรามากินหอยเห็นบ่นี่พี่น้องหม่องปลายนิ้วมือบ่าวสุกนี่
ไปอยู่มือจากกระเรียบคนนี้
<laughs> โอ้ยมันก็ให้มันเป็นความหมายฮีเด้อพี่น้องนี่หม่องนี้แหละหม่องนี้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 
จอดอยู่ท่านี่เป็นยังไงวะ ถ่ายทางเรื่องนี่ มาห้าจอดขึ้นแล้ว
หม่องเฮามากิน ไปจอดพุ่นแหละซูแล้วก็ไปอาบน้ำอยู่พุ่นเนาะ
เออ เออเออเออ
ซึ่งนี่ก็ทางหน้าก็เป็นสะพานเนาะ สะพานข้ามแม่น้ำเซสะพานไม้ไผ่ทอดฝั่งฝัน ให้ก้าวเดิน สะพานไม้ไผ่ ทอดฝั่งฝัน ให้ก้าวเดิน
ฟันหัวดีด้วยชิง
เผชิญเรื่องราวอันมากมายอยู่นี่วะ
เอาพี่นะ
ผัวเขาสิโยดได้สิมาอาบอยู่นี่
โอ้ยจับซื่อๆก็สิโยดให้มันโยดซะ ว่ากูอยากหาอะไรกูมา
มากไหม
ขึ้นที่เพื่อนตัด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 ถึงเนี่ย
<laughs> โอ้นิสัยบ่ดีนี่หมอเตย สิมาหมางครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่โกโปรปีใหม่ตกอยู่นี่แหละเนาะ บางหัน เฮ้ยบ่ย้านบ่ จระเข้ได้อยู่ลุ่ม
จระเข้
เฮ้ยบุมี่ว่าใหม่อยู่นี่เลย
บ่มีดอกมึงก็ลองเอาพุงมึงไปสัมผัสเบิ่ง
อ๋อมีแห้งเลย
ว่ามีหรือบ่มี อย่าโหลดได้ อย่าโดดได้
แต่ก็เยอะทำไมโดด
เออกระโดดก็ได้ลงกลางฮะ
เฮ้ยกูอยากมีมา
บ่มี
กูมีว่าสิ
คันมีก็เห็นตัว
จะมีจะเป็น
เออ <laughs>
หาหัว อ่อน
ลงอาบน้ำพี่น้องบัดนี้เฮา แล้วซื้อกูสิลงจะได้วะ
ยังคิดว่าอ่อนเลยเลย
เราจะมาอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะ อ้าว ซึ่งเราก็ไม่กลัวกล้องตกน้ำนะท่านผู้ชมเพราะว่า เรามีสายกล้องอย่างที่เห็นไหม
โอ้จะเดี๋ยวเธอมันจับเลย
นี่ไม่มีทางหลุดนะ นี่เห็นบ่ บ่มีทางหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
เจอนะมันเอียง
มันบ่ไม่ออกมาทั้งสำนักนี่
ตอนนี้บ่าวสุกกับบ่าวเสียงก็ขึ้นเหือแล้วเนาะ นั่งแต่บักต้อยเนาะมันสิขึ้นจะได้มาเบิ่งเด้อ
ค่อยขึ้นมาละ
เห็นไหม
แดงแดง ยังลงยังลงอ่ะ
เอากูสิเงี่ยง
ทุกมาดีเต้ลมไว้
บ่ลมเอา <laughs> อะไร
ทุกมาดีเต้
ขึ้นรถเออ กูสิเงี่ยงให้เดี๋ยว
โอ้กูเจ็บนะ กูเจ็บแบบ
<laughs> มึงหนักจังโลตัว
โอ้โหเพื่อน
<laughs> แต่หน้าแข้งมันก็หนักกว่าเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาตกลงลุ่มวะ
ฮะ
ปลาตกลงหลุม
ใช่แต่ปลาปีกไก่ฮะ ไปพี่น้องเมื่ออะไรบัดนี้
โอ้เจ็บหนาท้อง
เป็นไง
หนาท้องงานก็พื้นอ่ะ
พุงกับตับมึงหมุนนะมัน
มันเจ็บพุงไหมอยู่
เป็นยังไงมันเป็นยังไงฮะ ใช่
นี่
มันเตี้ยให้มันต่ำพี่น้องหลังจากรถขามเนาะแม่นขัวกันจะประมาณนี้
บ่ถึงดินนะ
กึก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 
ไม่แท้นี่บ่เทิงจักอ่ะเลย
เนาะ มันโยกหมดละทางนะ
บ่เทิงเบิดมันคู่ขึ้นเลย
ซุ่มไหนเถิงหันแม่นเป็นนี่มันไม้ไผ่มันยังเป็น
เป็นกับบ่เทิงนะ
<coughs> เอ้าอันเดียวบางที อยากดูอยากเล่นนะ
แบบเพิ่นอยากซ่อนะแบบแฟนเก่าเพิ่น
โอ้ยเพิ่นอยากเห็นมันโชว์ลูกเด้
เฮ้ย โอ้โหเลิกเกินเพิ่งแน่
เนี่ยป้าบักลงเราเหือ
มันก็เลิกเถอะวะหมองนี่ เลิกเกิน พี่น้องเลย โดดดงเขาว่ามันสิตื่นน้ำอย่าง
หาไก่ปตีนะเฮ้ย
โอ้
อู้เสียใจท้องตาย
มันจีกงจีไก่
มันบ่ถูกไก่
พี่ซุปมายืนท่านี้กูชาวนาปกนี่ ต้องตามเสียไปตีหมอกเนาะ พี่น้องก็ตอนนี้เขาก็มาเนาะเขาก็จีปิดคลิปอำลาพระจากเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อเขาได้ปลา2 ตัวพี่น้อง
บ่ตัวบ่โกงตัวนี้บ่ได้ซื้อมาใส่อีก
ได้ปลา2 ตัว <laughs> ไปม่วนซื่อๆเนาะแล้วก็ไปให้เห็นวิวธรรมชาติซื่อๆพี่น้อง
ธรรมชาติธรรมชาติ
บ๊ายบาย
นุกอย่างไรดิเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บๆ see you again later.